อ่อมหนูอ่อมหนูพี่น้อง นี่เบิ้ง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  เอ้ย บ่ได้กินโดนแล้วพี่น้องหนูดักอยู่นี่ละใกล้ๆนี่ละ อืม ผม ผมอำลำพี่น้อง อ่อมใส่สะเด้าครับผม ข้าวเจ้าห่อนๆเลยพี่น้องเอ้ยเมนูรอบดึก อืม คักๆบ่ได้กินโดนแล้ว อืม หนูบ่ได้ซื้อเด้อพี่น้อง ใส่ซิ่งเอาเอง อืม อืม เบิ่งลูกโดดถามว่าเบิ่งเบิ่ง อืมลูกโดดพี่น้อง แซ่บครับ อืม สุดยอดพี่น้องเอ้ย หนูธรรมศาสตร์ดักเองแซ่บครับผม ไม่ธรรมดาเอา